สวัสดีครับวันนี้ผมเจ้าไก่นะครับ ก็ มาพาเพื่อนๆมา ชมพริกสดมันนะครับ ส่วนนี้ อยู่ที่ตำบลองครักษ์นะครับอำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรีครับ ช่วงสัปดาห์ก่อนเนี่ย พี่เขามีปัญหาเรื่อง พริก มันไม่ติด เม็ดนะครับ ดอกร่วง แล้วก็ โทรมาสอบถามว่า มีวิธีช่วยไหม ประเด็นสำคัญก็คือมันเหมือนจะ เริ่มเป็นไวรัสใบหงิกด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยตามมาดู ผลงานหน่อยว่า เป็นยังไงบ้างครับ ที่ได้แนะนำ ยาไปนะครับสำหรับ ช่วยให้พริกเนี่ย ติดเม็ดเยอะขึ้น แล้วก็ดอก ไม่ร่วงนะครับ ยอดใส ปัญหาเรื่องไวรัสลดลง ครับ ก็พามาดูว่าได้ผล ดีขนาดไหนนะครับที่ใช้ แก๊งหนูทำได้ไปนะครับ ก็ติด เยอะกว่าเดิม เยอะมากนะครับ แล้วก็ดูแล้วก็ น่าจะ ไม่ร่วงแล้วครับ ของพี่เขามีประมาณ3ร่องนี้นะครับ สำหรับท่านที่ประสบปัญหาอยู่ ปลูกพริกแล้วไม่ดกนะครับ ติดดอกแล้วร่วง ลองเอาแก๊งหนูทำได้ไปใช้ดู ทั้ง4ตัวเลยนะครับ ตัวลาย07บลูมิโน่นะครับ Impact ฝาแดง แล้วก็ Impact ฝาเขียวนะครับ ก็จะช่วยให้พริกท่านเนี่ยกลับมาสมบูรณ์นะครับติด เม็ดมีให้เก็บ เยอะขึ้น แล้วก็ลดปัญหา เรื่องการหลุดร่วง ของเม็ดด้วย เดี๋ยวผมจะให้ดูยาที่ ผมแนะนำพี่เขาไปนะครับว่า ใช้อะไรบ้าง อันนี้สภาพโดยรวมๆที่ฉีดพ่นไปแล้วนะครับ ท่านก็ลองดู ดอกนะครับที่ติดอยู่กับต้นนะครับ สักพักมันก็จะ มีตุ่มเม็ดออกมา ก็เป็นอย่างนี้ทุกต้นเลยนะครับ สำหรับหลังการฉีดพ่นไป การติดดอก ดีมากๆเลยนะครับ สำหรับท่านที่ประสบปัญหาอยู่ก็ ลองดูครับลองเอาไปใช้ดู ฉีดพ่นสัก 2-3 ครั้งนะครับก็จะเห็นผลชัดเจน สำหรับแก๊งหนูทำได้นะครับ เม็ด ติดดีมากนะครับ ยอดที่เป็นไวรัสก็เริ่มจะมีเม็ดด้วย ทุกต้นเลยนะครับที่สภาพกลับมา สมบูรณ์ติดเม็ด ติดดอกติดเม็ดเยอะครับ ท่านก็ลองดู ได้ผลดีมากนะครับนะครับ จริงๆอยากให้ท่านมอง คุณภาพ ของยามากกว่า ราคานะครับถ้ามันช่วยท่านได้จริงๆเนี่ย ผลผลิตท่านเก็บรอบเดียวก็คุ้มแล้วครับ สำหรับท่านที่สั่งไปใช้นะครับ สำหรับ เม็ดที่ เกิดมาแล้วนะครับแล้วก็โดนแก๊งหนูทำได้ไปก็จะทำให้เม็ดใหญ่สมบูรณ์นะครับ ผิวสวย สำหรับเม็ด ที่ติด ก่อนรุ่นนี้ไปแล้วนะครับ ก็จะ สมบูรณ์ขึ้นครับ ตัวแรกที่ผมแนะนำก็จะเป็นตัวลาย07เนี่ยแหละครับที่จะช่วยสร้างกระตุ้นสร้างภูมิต้านทาน ให้พืชแข็งแรงนะครับ พืชก็จะ มีปัญหาเรื่องไวรัสน้อยลงนะครับ ตัวลาย07เก่งบล็อกเชื้อมากๆเลยนะครับสำหรับท่านที่ยังไม่เคยใช้ลองใช้ดู ใช้ได้กับทุกพืชเลยครับ ตัวที่2ก็คือตัวบลูมิโน่เนี่ยแหละครับอันนี้เป็นธาตุรวมแล้วก็อะมิโนนะครับ เป็นจุลธาตุเหมาะสำหรับทุกๆพืชเหมือนกันก็กระตุ้นการเจริญเติบโตนะครับ ให้พืชกลับมาสมบูรณ์แข็งแรง เร็วขึ้นนะครับ ตัวบลูมิโน่นะครับ ส่วนตัวที่3ก็เป็น Impact ฝาเขียวนะครับ ตัวนี้ก็ กระตุ้นการแตกยอดนะครับเปิดตาดอก สำหรับท่านที่ปลูกตระกูลผักลูกอยู่ก็ได้ผลดีมากเลยนะครับสำหรับตัว Impact ฝาเขียวขวดเขียวนั่นนะครับ ก็ใช้ร่วมกันไป นะครับ ส่วนตัวสุดท้ายจะเป็น Impact ฝาแดงนะครับตัวนี้ช่วยสะสมอาหารนะครับ สร้างเนื้อเพิ่มน้ำหนัก ทำให้เม็ดไม่ค่อยร่วงครับเม็ดใหญ่เม็ดยาว ผิวสวยได้น้ำหนักดีตัว Impact ฝาแดงนะครับ พริกท่านก็จะ กลับมาสมบูรณ์การติดดอกออกผลก็จะดีขึ้น เหมือนที่ผมพามา ดูนะครับติดตามผลงาน ท่านใดสนใจก็ สอบถามมาได้นะครับ สำหรับ4ตัวนี้นะก็เอาไปบวกกับ ยาเพลี้ยยาไลยาหนอนยาฆ่าแมลงหรือว่ายาเชื้อราของท่านได้ทุกตัวเลย